5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่นสวยๆ ห้องรับแขกสระว่ายน้ำ ห้องแม่บ้าน ห้องครัวพรีเมียมพรีเมียม ใช้งบประมาณค่าก่อสร้างเริ่มต้นที่ 17 ล้านบาทเท่านั้นเองฮะ และในรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แงะกันเลยนะครับว่ามันมีความ luxury ความคุ้มค่าอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ บ้านหลังนี้ครับเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่แบบมีแขกมาหาเป็นประจำแล้วก็มีห้องทำงานหรือห้องรับรองแขกตรงนี้ได้ ตัวหน้ากว้างของที่ดินเนี่ยครับอยู่ประมาณ 25 เมตรนะครับเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยเคลียร์ซ้ายถึงขวาเนี่ยประมาณ 22 เมตร แล้วก็แนวลึกของตัวบ้านเนี่ยอยู่ประมาณสัก 15 เมตรเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหลังเนี้ใช้ที่ดินเนี่ยประมาณสัก 140-150 ตารางวาเนี่ยก็อยู่ได้สบายๆแล้วสังเกตไหมฮะตั้งแต่ทางเข้าเนี่ยเราทำที่จอดรถไว้ติดถนนเลยแบบนี้ แล้วเราก็เปิดเหมือนประตูเนี่ยครับประตูรับแขกอยู่ข้างๆแล้วด้านข้างก็มีสวนเล็ก ๆ ก็สามารถจอดได้หลวมๆสบายๆเลยแล้วด้านข้างเนี่ยเราก็เอาไว้เป็นพวกห้องงานระบบห้อง EV ห้องโซลาร์เซลล์อะไรอยู่ตรงฝั่งนี้ได้ ถัดเข้ามาเนี่ยครับถ้าเราเปิดประตูเข้ามาแล้วก็จะเจอโถงของห้องนั่งเล่นที่สามารถขนานตัวสระว่ายน้ำเห็นไหมฮะตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยเราจะมองเข้าผนังเห็นตัวทีวี ด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกตรงเนี้ยเป็นปัญหานิดนึงนะฮะถ้าสมมุติว่าแสงเยอะๆเนี่ยห้องนี้จะดูหนังค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นเราต้องติดม่านอีกมุมหนึงของห้องนั่งเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะมองเข้าไปเนี่ยเราก็จะมี built-in นะครับตัวนี้ไว้แล้วก็ใส่โคมไฟไว้ด้านบน ถ้าเรามองในฝั่งมุมเฉียงๆของบ้านตัวนี้ครับเราก็จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมๆอันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะครับที่มองเข้าไปจากด้านข้างบ้านเห็นไหมฮะห้องนั่งเล่นเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่เหมือนมีกระจกอยู่รอบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ค่อนข้างโปร่งส่วนตัวของครัวก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะฮะพื้นที่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยเราสามารถวาง island ได้ด้วย ตรงนี้เรามา built-in ได้เราจะ built-in แบบไหนได้หมดเลย ยืดออกมานิดนึงแล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวนะครับแล้วก็สัดส่วนชัดเจนเลยว่าอันนี้คือส่วนพักผ่อนส่วนด้านหน้าคือส่วนรับแขกนะฮะนี่เป็นภาพรวมกว้างๆของภายในบ้านนะครับนี่ฮะคือรูปแบบของบ้านนะครับที่ใช้งบประมาณก่อสร้างเนี่ยเริ่มต้นที่ 17 ล้านบาทได้แบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับถ้าต้องการจะ add รายละเอียดอะไรเพิ่มไปเราก็ต้องมาดูว่าเเราจะเสริมเติมแต่งเป็นแบบไหน เราสามารถทำให้เป็นดาดฟ้าคอนกรีตเลยก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นหลังคาที่เป็นหลังคาเพิงซ่อนไว้ก็ได้